น่าสนใจทีเดียวครับ คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของนักโทษในเรือนจำที่เปรูเขามีโครงการวิ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับ นั่นคือ running makes you free แปลว่าการวิ่งทำให้คุณเป็นอิสระ ให้นักโทษ 80 คนในเรือนจำแอนคอน คือเรือนจำแห่งนี้เป็นเรือนจำที่มีระดับการรักษาความปลอดภัยสูงสุดอันดับ 2 ของเปรู จัดวิ่งในเรือนจำนี่แหละครับ ระยะทาง 7.5 กิโลเมตร นี่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยองค์กรภาคเอกชนก็คือ Shaki and Vera Peru Runners ซึ่งโครงการนี้หวังจะไปช่วยฟื้นฟูพฤติกรรมของผู้ต้องหา ผ่านกีฬาแล้วก็ไปเสริมสร้างสุขภาพร่างกายสุขภาพใจด้วย ก่อนหน้านี้โครงการลักษณะแบบนี้มีทั้งในสเปนมาแล้วมากกว่า 10 ปี และเปรูก็ปรับเอามาใช้ ซึ่งเรือนจำแห่งนี้ใช้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตอนนั้นนักวิ่งยังน้อยอยู่ครับ 10-20 คน ตอนนี้พอจัดมาเรื่อยๆ คนก็เข้ามาแข่งกันเยอะ ผู้จัดงานหวังแล้วครับว่าโอกาสแบบนี้กิจกรรมที่ไปส่งเสริมศักยภาพให้กับนักโทษแบบนี้ น่าจะขยายไปที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกครับ